ความคืบหน้าของคนขับรถมือยิงคนขับรถบริษัทสามเสือจำกัดอาจติดคุกที่ประเทศเมียนมาได้ตลอดชีวิตค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงาน กรณีนายอนันต์หรือธงชัยคำสนองอายุ 44 ปี โชเฟอร์คนขับรถบรรทุกส่งของ ที่ใช้ปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตร ยิงนายแสงไม่ทราบนามสกุลอายุ 29 ปี คนขับรถบรรทุกด้วยกันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส สาเหตุจากขับรถแซงปาดหน้าแย่งคิวกัน เหตุเกิดบริเวณหน้าด่านศุลกากรจังหวัดเมวดีประเทศเมียนมา หลังก่อเหตุนายอนันต์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองเมวดี ควบคุมตัวดำเนินคดีข้อหาร้ายแรง พกพาอาวุธปืนเข้าไปในประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต และก่อเหตุยิงผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนนายแสงถูกยิงเข้าที่บริเวณ ลิ้นปี่บาดเจ็บสาหัสต้องรีบส่งตัวกลับมารักษายังโรงพยาบาลแม่สอด เหตุเกิดช่วงบ่ายวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเปิดเผยว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการรายงานตามขั้นตอนให้กับผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว ส่วนความช่วยเหลือขณะนี้ต้องรอผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝั่งไทย เพื่อจะได้ขอตัวมือปืนกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย ส่วนการพกปืนเข้าประเทศ เมียนมากฎหมายฝั่งเมียนมาร้ายแรงมาก เพราะอยู่ในช่วงปฏิวัติรัฐประหารเกรงว่าทางเมียนมาจะไม่ยอมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีฝั่งไทย ขณะนี้กำลังรอประสานความช่วยเหลือกับทาง TBC จังหวัดตากกับ TBC เมียวดี ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะ รถบรรทุกโดยปกติจะไม่ค่อยยึดถือกฎกติกาทั้งขาไปและขากลับ ส่วนใหญ่จะมีการขับแซงแย่งกันเพื่อลงสินค้าก่อน ขณะนี้เตรียมประชุมฝ่ายความมั่นคง เพื่อวางมาตรการการตรวจค้นให้รัดกุม เพราะการนำพาอาวุธข้ามแดนผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อำเภอครับกรณีคนไทยไปก่อเหตุฝั่งพม่าขณะนี้ดำเนินการยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้ต้องเรียนว่านะครับมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลที่ กระทำความผิดอยู่ ในพื้นที่ของเพื่อนบ้าน กำลังรอการประสานอยู่นะครับว่า จะดำเนินการอย่างไร ตามหลักกฎหมายไทยแล้วเนี่ย ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะ ร้องดำเนินคดีฝั่งไทยและขอตัวกลับมา ดำเนินคดีฝั่งไทย แต่เบื้องต้นนี้ยังไม่มีการประสานเข้ามา
ครับ ส่วนเรื่องที่นำอาวุธข้ามไปฝั่งนู้น อาจจะโดน คดีร้ายแรงหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นได้ครับเพราะว่าเพื่อนบ้านเรามีค่อนข้างที่มีกฎหมายที่เข้มงวดเรื่องอาวุธปืน นะครับดังนั้นฝั่งไทยเองก็ต้องตระหนักนะครับว่าต้องมีมาตรการเพิ่มเติมในการตรวจ รถ บรรทุกที่จะเข้าไปในเพื่อนบ้าน ส่วนใหญ่แล้วของประเทศไทยจะมีการตั้งด่านตรวจ ขาออกเข้าชั้นในครับ
แล้วสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรครับ
แล้ว ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นการ ขัดแย้งระหว่างของผู้ ขับขี่เองในการ ขับขี่เข้า เพื่อจะเข้าประเทศของเมียนมาเนี่ย ไม่ว่าฝั่งไทยหรือเมียนมาเนี่ยจะแซงกัน นะครับเพื่อที่จะไปลงของ ใครมีโอกาสได้มีโอกาสก็จะสลับสับเปลี่ยน ตลอดเวลาทำให้มีการขัดแย้งกัน ไม่ไปตามคิว
ครับผม แล้วต่อไปเราจะมีมาตรการยังไงบ้าง
ต้องเรียนนะครับต้องประสานความมั่นคง
ครับ
ในการตรวจรถบรรทุกทุกชนิดนะครับ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จัดระเบียบรถครับอันนี้ก็ต้อง อาศัย ความร่วมมือจากผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกคนด้วยครับ